สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Far Cry 3 หรือที่บางคนเรียกว่าไปร้องไห้ไกลๆตีนนะฮะ <laughs> อันนี้ก็ผมก็เพิ่งซื้อมานะเพราะว่ามันลด 50% เลยทีเดียว เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะฮะ ผมซื้อแบบ Deluxe Edition นะ มันลดแค่2 วันนะจะซื้อแม่งไม่ทันแล้วแหละ กว่าผมจะอัพคลิป
To my brother Riley forgetting his pilot's license.
อันนี้เราก็รับ เสียงแม่งดังปะวะ เดี๋ยว ว่าเสียงแม่งดังชัวร์เลย โอ้โหเต็มโอ้ มากไปนะ โอเค อันนี้ก็เรามาเที่ยวเกาะนะ กับเพื่อนแกนไลลี่ ลิซ่า แล้วก็โอลิเวอร์ เดซี่ เจ้าเคสนะ โอเค ไอ้เหี้ยใครจะเป็นช่างมันเถอะนะ <laughs> นี่เรามาเที่ยวเกาะนะ เกาะสวรรค์นะ มาพักร้อน จะมีความสุขนะ โดยที่เขาไม่อาจทราบได้ว่าต้องเผชิญกับอะไรในอนาคตนะฮะ เกมนี้ผมว่า โอ้ จะพูดอะไรวะเหี้ยแม่งตอนนี้แม่งซ่านะสภาพแม่งถูกไอ้โจรป่าจับแม่งซ่าไม่ออกนะ
You think you're crazy, huh?
หลายคนบอกภาพแม่งกากว่ะก็คอมผมก็ได้แค่นี้นะไม่อาจจะแหลกบ้างอะไรบ้างนะ แบบมันปรับมีเดียมนะถ้าเปิดแฟบนี่แหลกว่าเปิดโลแม่งเลยดีไหมฮะ เพราะว่าอัดแฟบถ้าเล่นคนเดียวนี่ก็จะเล่นได้มีเดียมนะถ้า เปิดแฟบนี่ก็โลแม่งเลยนะอ่ะป่ะโลก็โลก็โลอ่ะเพื่อความลื่นนะ
I like this phone.
ภาพช่างมันทำเฮดเดียว
This is a nice fucking phone.
เนี่ยน
So, what do we have here?
ี่ชื่อวาดนะเป็นหัวหน้าโจรป่านี่
Brent
เราเป็นรับบทเป็นเจสันถูกจับมากับพี่ชื่อแกนนะ
and from California, huh?
นาย
Well, I hope your mama and your papa really, really love you.
แกนกับเจสันจากแคลิฟอร์เนีย
Because you two white boys, you look very expensive.
ฉันหวังว่าพ่อ และแม่ของพวกนายก็จะรักพวก
And that's good because I like
นายมากนะ
expensive guys.
เพราะว่า
I'm sorry, what did you say?
ไอสัตว์อ่านไม่ทัน
What did you say?
อะไรมึงจะพูดว่าอะไรฮะ
Did you want me to slice you open like I did your friend? Shut the fuck up!
แป๊บแป๊บแป๊บอ่านไม่ทัน
Okay?
เงียบๆเข้าใจ ไหม
I'm the one with the fucking dick!
งั้นกูจะคุยยัดปาก มึง
Look at me.
มองที่กู
Look me in the fucking eye.
มองที่ตาอันสวยงามของกู
Hey! You fuck!
มองไอ้สัตว์
Look me in the eye!
มองตากู
You're my bitch.
เข้าใจไหมไอ้ลูกกะลี
I rule this fucking kingdom.
ฉันเป็น
Shut the fuck up
กฎของอาณาจักรนี้
or you die.
มึงเงียบปากไปงั้นมึงก็ตายไปนะฮะ
What is it, Jason?
แล้วนาย ล่ะเจสัน
Jason, what is it?
เจสัน
Why aren't you laughing now like you did up there?
ทำไมนายไม่ขำเหมือนกับ
What is this not fun anymore? Have I failed to entertain you?
ตอนที่นาย มาเที่ยวล่ะฮะ ไม่หนุกเหรอ
You see, the thing is, up there,
จะแฮชแชนเพลจะแปล ไม่ทันแล้วฮะ
way up in the fucking skies, you thought you had your finger
โหดสัตว์นะ
pussy tree.
ดูหน้านะ
But hermano, down there,
จริงๆนะหน้ามันกวนตีนมากเลยทีเดียว
Down here.
อยู่ที่เดอะกาว มันบอกว่าไอ้ผงนี่เหมือนเรานะแล้วก็แบบตุ้มลงพื้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่าวะ สักอย่างนะ
<laughs> It's okay. I'm gonna chill, I'm gonna relax, because you,
โอเค ยูหมอยมอ เอ
and your tough guy brother, we're gonna have a lot of fun together while we wait for the money.
MOI อ่านว่า อะไรวะ ว่า
Stop scaring the hostages.
ขวาจุด
Need you to take care of
โขยพวก มันกลัวได้แล้ว
I saw that you two pieces of fox are more entertaining than your friends.
And you friend
Ta-ta.
ตาตาบายบาย
Bye-bye.
ไอ้เหี้ย แม่ง กวนตีนมากนะเอาตรงๆนะแม่งกวนตีนมากเลยทีเดียว
Each and every fucking time, man.
แม่งแบบ เลยอะแบบ เจอหน้านี่เดี๋ยวรู้เลยฮะอย่าให้กูออกไปได้เดี๋ยวมึงรู้เลย เอาพี่ ไอ้เหี้ย พี่เราเป็นทหารอเมริกันนะ motherfucker นะไอ้ระยำซ้ำแม่ไอ้ระยำซ้ำแม่เฮ้ยนี่นะ นี่โดนซัดจมูกมานะ แม่งไม่มีใครเห็นได้ไงวะ เราต้องหาทางนะ
How?
อะไรละยังไงอะ มึง ไปเรียกการมา โอเคนะ เร็ว
Hey, over here!
กาดเอ้ยกาด คุยไอ้สัตว์จะเอาเหรอ ไฟแม่งเลยนะฮะ
Holy fuck, he's dead.
นะตอนแรกเจสันแม่งเป็นแบบอะไรอะแม่งกระจอกนะแม่งเป็นคุณหนูอะจนเห็นคนฆ่าตายแม่งโวยวายหลังๆนี่แม่งยิงเอายิงเอาเย็ดเท่ ผมก็ดู คน spoil มานิดหน่อยนะแต่ว่าไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่หรอกเล่นก็ไม่ค่อยเป็นนะนี่แบบอะไรเพิ่งซื้อเสร็จปุ๊บโหลดเสร็จปุ๊บสมัคร Uplay ปุ๊บกูเล่นเลยนะแม่งยังไม่ได้ทำอะไรเลยอันนี้ก็เล่นแบบโอ๊ะอะไรเนี่ย เอ้านายทำไม ช่างไปเถอะ เอาพี่เราด้วย พี่เรานะ ชื่ออะไรนะชื่อเล ซีนะก็จะ นั่งนะก็จะทำให้เสียงเบาลง แล้วก็ทำให้คนอื่นมองไม่เห็นนะ เล่นไพ่เล่นไพ่ เฮียหมู หมูหรือหมี หมูดำด้วย เขาเรียกว่า หมูคุโรบุตะนะเยส นะอุ้ยอุ้ย เวลามีคนมองนะก็จะขึ้นสีขาวๆนะทำไมมึงเดินเร็วจังล่ะไอ้เหี้ย แบบ ถ้าใคร ที่แบบกำลังลังเลว่าจะซื้อ Far Cry 3อยู่อะซื้อแม่งเลยอะแม่งสุดยอดมากเกมนี้พลาดไม่ได้อุ๊ หมาเห่าเหี้ยหมาเห่าหมาเห่าหมาเห่า โจรแม่งโง่อะอยู่ใต้นี้แม่งไม่เห็นอะไรเลยนะ โอ้โห ตรงหน้ากูเลย เฮ้ย มึงแล่ไปมึงแล่ไปอย่าหันมานะอย่าหันมานะ ลุกลุกแม่งลุก <laughs> น่ากลัว เฮ้ยอะไรอ่ะพี่ หยิบอะไรไปอ่ะโอ้ยกล้อง พี่อะไรไป
On the table, right there.
อ๋อ กด E อ๋อ ไฟแช็กกล้องมือถือที่อะไรมีอะไรมีหมดแผนที่ อะไรโดได้กูโดหมด กด C R keep moving แก๊ปไก่ ไก่ เอาหลับยามนะ
Damn, we need to get him out of our way. Throw a rock over there.
สอนโยนหินนะเพื่อล่อการนะแล้วก็ กดอะไรวะกดทีนะโยนหิน เฮ้ย
Hi.
เฮ้ย การมันก็จะอัจฉริยะนะสามารถเดินไปหาหินได้อย่างแม่นยำมาก <laughs> แม่งไม่ได้ยินกูไม่ได้ยินหินเนี่ยแค่ ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว ผมว่าไม่มีใครอยู่นะมึง โอ้โห มึงเทพจังวะไอ้สัตว์ โอ้โห
I can't do this, Grant.
ที่นี่เจสันแม่งป๊อตอยู่นะ
Look at me.
แม่งเรียกเราเจนะเจ
And Riley and the others.
ฉันไม่สามารถหาไลลี่กับลิซ่าได้
So pull it together.
ถ้าไม่มีนายเข้าใจไหมพวกเราต้องสนับสนุนซึ่งกันและกัน โอเคฉันขอโทษ โดของโดปืนเมื่อกี้มึงถือปืนไม่ใช่เหรอ อะ อะไรอ่ะ โอ้โหนี่มันหวานนี่มาอันนี้จับคนมาประหารนะอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย เลยบานะปีนอุ้ย โอ้โห เต็มหน้าเลย พวกนี้แม่งก็โง่นะแม่งไม่ดูหาเลยกูนี่ก็เดินผิวเลย เย้หลบในฝิ่นนะฮะนี่แม่งปลูกฝิ่นชัวร์เชื่อผมดิ ดูดิโอ้แม่งไม่เห็นกูเลยเนาะ ไอ้ยังกระหนังไทยเอ้ย อะไรอะ โยนหินอ้าว เฮ้ย
Let's go.
Let's go Let's go guy อุ้ย กูตกใจเสียงปืนนะ อย่าหันมาอย่าหันมานะหันไป หันไป ดีมากดีมากเฮ้ยเฮลิคอปเตอร์ อะไรกวาดไม่ทัน แหมต้องผ่านจะช้า ไม่สะใจเลยนะภารกิจ stealth นะ อู้แม่งลังอุ้ย เฮ้ยทางลับ ไม่รู้กูไม่ไปกูจะขึ้นเอามันไปไม่ได้แม่งลังโจรอย่างใหญ่แล้วเย็ดเข้ วาอยู่ไหน อย่าเห็นกูนะ ไอ้เหี้ยมึงอย่าเดินเร็วดิรอกูด้วย กระดึบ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 ดูข้างบนได้นะ เสียว จะรอแล้วจะรอแล้วเอามากูเดินเร็วจังรอแล้ว checkpoint นะ เย็นรอ แล้ว
Where are we?
รอดง่าย จังวะ
Never should have made that jump alone. I promised Dad I'd take care of
ฉันสัญญากับพ่อไว้แล้วนะจะดูแล
Does it say where Riley is?
เจ
We're gonna find him. We're gonna free the others.
เราต้อง
And then we're going home.
หาพวกเขาที่เหลืออุ้ยเจ้า ไอ้เหี้ยวะเฮ้ยพี่ โฮอ๋อโฮโฮกดค้างกดค้าง
Don't die!
อย่า โอ้ you want to run you want to this game จะหนีไหมหนีไปดิเร็ว มึงอยากเย็ดกูไหมไม่ใช่ นี่ you want to fuck me อยากเย็ดกูไหม
I'm gonna give you 30 seconds. And if this jungle doesn't eat you
ฉันให้เวลานาย30วินะวิ่งไปให้เร็วที่สุดไม่งั้น
Fucking go! Get the fuck out of here, you chicken fuck!
ไก่อะคล้ายๆไก่อะวิ่งดิไก่อะไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่ซ่า วิ่งวิ่งไปเร็วไปเร็วแล้วอุ้ยอุ้ยใจเย็น30วิพ่ออุ้ยใจเย็น30วิไม่ใช่เหรอยิงกูแล้วเหรออุ้ย โอ้ โอ้ ผมปล่อยโอ้ปล่อยหมาด้วยอู้แม่งปล่อยกูใจเย็นใจเย็นกูเหนื่อยกูเหนื่อยโอ้โหโอ้โหมึงยิงโอ้โหมาทั้งกองทัพไอ้เคกูไปแล้ว เล่นสไลเดอร์เลยไหมล่ะมึง โอเค ปุ่ม และโลกก็มืดมิด ต้องเอา อะไรมาสะกิดหน่อยนะ เฮียอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาลูกปืนมาสะกิดที่หน้าตานะอุ้ยเฮียโอ้โหเอาหอมาไล่ฆ่ากูเลยเหรอกูคนเดียวเองนะมึงใจเย็นๆเลย จะต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้เพื่อแก๊งที่โดนยิงตายห่าเมื่อกี้อุ้ยนกลายังไงก็ อู้ อู้หน้าขาวหน้าขาวหน้าขาวเลยอู้คิวกดคิวคิวอู้อู้อันเลือด คิวอู้อู้ตาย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  ตาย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 กูตายตายมันยากกูมาถึงกูก็จะตายแล้วพระเอกมันตายห่าแล้วตายพระเอกโอ้ยอู้โดนยิงโดนยิงตายตายเฮียกูจะตายแล้วคิวได้ไหมเนี่ยอู้ อู้แม่งเอ้ย ไปเร็วหิวหิวดิเอาหิวไม่ได้ไปเลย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 เดี๋ยวมันตามมาป่ะเนี่ยมึงจะถึกกูแล้วแต่วิ่งมาไกลนะฟังเย็ด ใครมึงขับเฟกอยู่นั่นแหละเย็ดแม่งกดซี อย่ามาเลย เยี่ยมาเอาฟัง เอามันไม่ตามมาวะ อุ้ย ไอ้เหี้ยอู อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะไปใช่ไหม เอามีดขึ้นมาเอามีดเอามีด เร็ว มา อู้มันมาแล้วมาแล้ว ด่วนเลยฮะด่วนเลย สะพานแม่งมีระเบิดอยู่โอ้ ข้างหน้าเข้าหน้าอู้เข้าหน้า วิ่งวิ่ง โอ้ เอือ ตู เราก็ลงน้ำแล้วก็โดนนางเงือกช่วยไปเพื่อโผล่เกาะเงือกเจอลูฟี่นะฝึกวิชาหาคงฮาคิเฮียทุย <laughs> ยินดีต้อนรับสู่ ให้เสียงโดย สักอย่างนะฮะ เฮ้ยนี่ไง มาแล้วท่าน มือแห่งเทพเจ้า ออกไกล ทรีนะฮะ โอเค โอ้โหนี่แค่เปิดตัวนะฮะแม่งอลังการขนาดนี้เล่นจะขนาดไหนนะ ดึง Achievement Unlock First Blood นะ ชิบหายละ loading แม่งแหลกเลยฮะเพราะว่า โอ้หายแหลกแล้วดีมากคอมผมกากนะต้องเข้าใจ
Speaks to the warrior.
ไม่ได้คอมแบบ
Path leads to the heart
Core i5 แรม
of the jungle.
16 กิก
Follow the path,
การ์ดจอระดับสุดยอดนี่การ์ดจอกากๆนะ
and you will find the answer.
First Blood บวก10อะไรเนี่ย Follow the path you ไว้ตามทางไปแล้วนายจะพบคำตอบนะ ตื่นมาเจอ ตุ๊กตา หน้าตาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
What the hell?
เฮียอะไรเนี่ย มาเจอคนหน้าตาเหมือนแพะนะฮะทำไมถึงมันแพะมันมี
Wait,
เขาที่คางนะ
not all of you. The arm has been deadened to allow for the tatau.
อ้าว นายตื่นแล้วเหรอ อยู่ดี อยู่ดีๆมึงสักให้กูเฉยเลย ไม่ถามสุขภาพกูสักคำ
It is brave to swim a storm, but to sunbathe
กล้าหาญมากเลยนะที่นายไปลงไปว่าย น้ำในคลื่นอย่างนั้นน่ะ
on a beach with pirates,
แต่ว่า นายโดนพวกโจรสลัดจับตัวไปใช่ไหมล่ะ
you have the right to take my life. But no, I will also take yours.
ใจเย็นกูแปลไม่ออก <laughs>
<laughs>
เราเล่นฉันชื่อเดนนิสนะ
I am Dennis.
Jason.
เจสันจับมีดแทงแม่งเลยนะ <laughs> ใจเย็น บองกูลาบาลาบา
Mangao. Lava lava.
Heron
The heron, the shark, and the spider.
the shark and the spider
I know who you are, Jason. You
ฉันรู้ว่านายคือ ใครเจสันนายคือนักรบ
are a warrior. And the Tatau
แล้ว
will allow for you to reveal your true self.
ตาเต่า จะ ทำให้นายที่อะไรอ่านไม่ทันตาเต่าสักอย่างนะกูงงกับกูสตันกับตาเต่าไป3 วินะ
Listen, my older brother has been killed.
ฟังนะ
I need to find my younger brother and four other friends.
พี่ชายของฉันนะถูก ฆ่าฉันจะต้อง ตา มหาพวกน้องๆหรือว่าเพื่อนๆของฉันนะ
Come with me.
เคปะ
So you'll help me?
นายจะช่วยฉันใช่ไหมไม่
No, you can only help yourself.
นายจะต้องช่วยตัวเอง
I'm
ฉันจะ
going to free you.
ปลดปล่อยนายโอ้ ขนลุกเลยอ่ะสุดยอดอ่ะนายนายหล่ออย่างเงี้ยฉันจะปลดปล่อยนาย แล้วมันก็ ตบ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 นะ กูมานี่ได้ไงเนี่ย
I found you on the beach.
ฉันพบนายอยู่ที่ ชายหาดนะ
Welcome to Amanaki Village.
ยินดีต้อนรับสู่อามานา กิ
It's something, isn't it?
อยู่หมู่ยินดีต้อนรับสู่หมู่บ้านอามานากินะฮะ
Huh? Salamat Tengahari.
สนมัตกราลี
I have Jason Brody with me,
ภาษาชาวเกาะโอ้โหอ่านไม่รู้ เรื่อง
the man who escaped Vaas camp alive.
นี่คือชายผู้หลบหนีแคมป์ของวาได้
Your escape
ตำนานสัตว์
is a sign that the battle has turned. Our people are really good news.
นายหนีไม่ ได้นะมันเป็นสัญญาณแล้วว่า
So,
ถ้านายหนีไม่ได้ ใครๆก็หนีได้แต่ว่าวาเริ่มอ่อนแอลงเราจะต้อง
these are the people?
Calls to the strongest.
ฉวยโอกาสนี้โจมตีมันใช่ไหมฮะ
They called to me.
กูอ่านไม่ทันมั่ว
The island dwellers, the Rakyat, accepted,
แล้วที่เนี่ย มีนักรบที่
and I became a member of the tribe.
แข็งแกร่งที่สุดเรียกว่ารักญาติรักญาตินะรักมากเลยนะ นี่มันอะไรเนี่ย
They are something, aren't they?
Beautiful, most definitely.
กะหรี่สวยดีนะว่าไหม
I could have anyone I choose.
ทุย
But my will,
ฉันให้นายเลือกได้คนหนึ่งอะนะ
one.
แต่ว่าอะไรนะ
Yeah. Cash for weapons.
เฮด
Oh.
อยู่ดีๆก็ให้เงินกูไม่ใช่ พ่อไม่ใช่แม่กูคนแปลกหน้าเงินมาให้กูได้ไงเนี่ย
You want to save your brother, right?
I've never shot anyone before.
ไม่เคยยิงใครมาก่อนเลยอ่ะกูนี่แบบแบ๊วๆเลยอ่ะเข้าใจป่ะ
What did they say in America?
ทำไมนายพูดอย่างนั้นในอเมริกา
There's a first time for everything.
นาย อะไรก็อะไร ทุกอย่างเริ่มต้นครั้งแรกในอเมริกาใช่ป่ะสักอย่างครับฟังไม่รู้เรื่องนะ เย้ได้ซื้อปืนแล้วซื้อปืนแล้วซื้อปืนอู้อู้ เฮ้ยป้า
What would you like to buy?
อู้ไม่แหลกวะ
Ka kite.
ป้า มีเงินอยู่60 บาทซื้อพกโง่ๆได้อันหนึ่งนะบังคับซื้อนี่หว่า1911โอ้พกดีนะ ใช้ใส่นี่นะ1911นี่ ตำนานเลยฮะ damage นิดหน่อยนะ fire rate นิดหน่อยเป็นปืนที่สมดุลนะใช้ป่ะ ใช้ป่ะนั่นแหละตามนั้น นะ
Keep those radio towers online.
ตาม นั้นเว้ย
Follow me, my friend.
ฮะ
Can't get new stuff in from the remote villages.
Follow me my friend
Yeah. The power comes from the jungle,
ที่เนี่ยนะ มีพลังจากป่า จากเกาะ
from the islands. You must learn the terrain,
นายจะต้องเรียนเกี่ยวกับเทอร์เลียน
know where to stand at all times.
นะ นายจะต้องเรียนเกี่ยว กับชาวเกาะ
Vaas uses the towers to map the island and to locate his men.
วาใช้ พวกหอคอยเพื่อสำรวจเกาะนี้
Scramblers block access.
แล้วก็ ระบุ
Our people have no use for devices such as these.
มึงเดิน เร็วจังมึงเดินช้าจังวะ
But you You will learn valuable information from them.
แต่ว่านายสามารถ
Yes. The scramblers are at the top.
สักอย่าง
Each tower covers a limited area.
นายสามารถเรียนรู้ พวกมันได้
Climb them all and you will reveal the entire map.
Scramble แปลว่าอะไรปะกรรมกูตกอังกฤษนะ ขอโทษ <laughs> เร็วเดี๋ยวนิดนายเดินเร็วเข้าสิทำไมนายเดินช้าจังเลยอ่ะยิงแม่งเลยได้ไหมเนี่ยปืนกูละ อุ้ยปืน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  <laughs> กดเลขหนึ่งนะเอาปืนขึ้นมา ชูดอิมกูยิงได้เลยปะ ยิงเดนนิสได้ปะ <laughs> อย่าเดี๋ยว มันตายขึ้นมากูทำไงเนี่ยมันสกายริมแม่งตายแล้วภารกิจไม่ได้ แล้วไงอะ ให้ทำอะไรอะ อ๋อ ให้ขึ้นไปเปิดเสาเว้ย มันฝึกให้เราเปิดเสาอะ มันคือแบบ ถ้าเราเปิดเสาพวกนี้เราได้ปลดล็อกปืนใหม่โดยไม่ต้องซื้อนะอุ้ยอู้ แรกปีนเขาอะปีนเขา เราคือนักปีนเขาเลย
That must be the radio tower.
พวกมันคือ มันคือ radio tower นะชิบหายละกูก็ ขึ้นตามทางก็ได้ใช่ซี่ตลอดอะ radio tower นะเปิดแล้วแล้วแบบเห็น map นะดูกด map นะเอากด map ไม่ได้ ยิงเล่นได้ปะ เยดมอน เปลืองกระสุน นี่นะแต่ละหอก็จะมีวิธีปีนที่แตกต่างกันไปนะถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากของ Far Cry 3อุ้ยงูกูได้ยินเสียงงูโอ้โหยัดแค่ หัวแรกเอางูให้กูแล้ว อุ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก อย่านะงูฮะกดอะไรค้นของอ่ะโดเดี๋ยวว่าโดเนื้อสัตว์ได้ shotgun ammo go เนี่ยเปิดหออะ ไปทางไหนเนี่ยทางนี้เหรอ บันไดนะ จึ๊บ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  เปิดหอเปิด ไปทางไหนวะเนี่ยเอาชิบหายแล้ว นี่ปะไม่ใช่ไปทางนี้ทางนี้
Don't look down.
อย่ามองไปข้างล่างนะเฮ้ยอย่ามองไปข้างล่างอย่ามองไปข้างล่างเฮีย เนี่ยพอเราถึงจุดสูงสุดปุ๊บมันจะมีบันไดให้ปีนยาวๆนะถือว่าบรรลุการพิชิตหอคอยแห่งอัสคาบันแล้ว ขึ้นมาปุ๊บก็จะ มองไปทางขวานะก็จะเห็นกล่องวางอยู่ ก็โดได้เลยนะเอท playing card นะคืออะไร กด E อะ เอามีดเคาะเคาะ เปิด ดึงแม่งเลยทำไม่เป็นมีที่เล่นกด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 ได้แล้วนะ ซึ่งจะปลดล็อกแมปนะ มีอาหารการกินหอนาฬิกาเก่าแก่ ไหมละมึงแล้วก็บ้านโง่ๆริมชายหาดนะมีรถกระบะโง่ๆคันหนึ่ง อย่างนั้นละมันจะขึ้นรายชื่อปืนอันมหาศาล ทำไมมันเอียงวะ เซนบาร์ก็จะอยู่ซิบลิงได้ เอามือจับได้ไงเนี่ย
Nice ride, huh?
เยส เป็นไงมั่งฮะสนุกปะล่ะ โห
It's done.
นเสาอะฮะ
Good. Show me a map.
เป็นไงล่ะไหนเปิดแมปให้ดูสิ เปิดแมปไหมดินี่ฮะเปิดแมปปุ๊บ
You see, everything you need to know has been revealed by the radio tower.
เปิดแมปแล้วเรา
Ships,
ก็จะ
adventures.
แป๊บหนึ่งใจเย็น
The island calls.
นี่ได้แล้วฮะปืน
And,
ปลดล็อกแล้ว
like you, Jason,
ถ้าเราเปิดแมปมาเราก็จะเห็นแบบเนี่
the shopkeepers are from the outside.
ยเป็น ทางตรงไหนมี ตัวเหี้ย
They will use the radio towers to do business and reward you with weapons for every tower you free.
ตัว อะไร อยู่นะ มีฉล ามแต่ถ้าเราไม่ได้ปลด แมปเนี่ย เราก็ต้องไปปลดแมปตามนี้เราก็จะเห็นเป็น
A true warrior must hunt. It is the natural order of things.
หอคอย นะ
Look at the map.
ตาม นั้นนะ
Select your hunting ground.
โอ้เจ็บคอ ผมไม่สบายอยู่นะ
Do not fear your instincts.
ก็จะแบบ นู่น นี่ หน่อยๆบ่นไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
Not nature.
Mouse to cursor to the หมาหมูไม่ใช่หมา หมูป่าอยู่ไหน นี่ไง
Here.
Now,
คลิกขวานะก็จะล็อกเป้าหมาย
if you want to save your friends, you must know the jungle. Animal skins and leather will help you to carry many weapons and equipment.
ถ้านายต้องการ จะช่วยเพื่อนนะ นายต้องรู้จัก ป่า
Plants can be mixed to create potent medicines that heal you,
สัตว์ หนัง แล้วก็
enhance your senses, and more.
อะไร มากมาย
Go.
กับพืช Go return to me
Return to me once you have mastered the jungle.
กลับมาหาฉันเมื่อ
What does that mean?
นายกลายเป็นเจ้าแห่งป่า
What am I supposed to do?
Listen to your instincts.
ไอ้สัสเอ้ยใครทักเฟซกูตบแม่ง ฝึกยิงละ ไม่แม่นเลยกำโทษ ไปไหนนะอ้าวกำที่กูทำอะไรอะ ขับรถนะ ขับรถดิ ไปตามเป้าหมายไปก่อนล่าหมูป่า นะการขับรถนี่เป็นอะไรที่แม่งผมเกลียดมากนะฮะ <laughs> ผมไม่ขับรถอย่างกากอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกิดไม่ขับรถยากยากนะฮะ ไปเลยตรงไปเลยอู้ถนนที่อะไรไม่ต้องไปใช้ ถนนมันมีไว้ให้เด็กกากใช้นะเรามาป่าเราก็ต้องเที่ยวป่าดิใช่ป่ะไม่ได้เที่ยวถนน อู้ กำ
Bring back plants and animals. Which ones?
โอ้เก็บเยอะขนาดนั้นอู้อะไรเนี่ยหมู่บ้าน เรารถ ให้เรา เก็บ ใบไม้สีแดง เก็บใบไม้สีแดง เก็บใบไม้สีเขียว ใบไม้สีเขียว สองอันนะใบไม้สีเขียว ใบไม้สีเขียวนะฮะ อุ้ยสีเขียวอยู่เต็มเลยไม่อยู่ข้างบนว่ะ ขึ้นได้ปะขึ้นได้ดิ เยี่ยมเลยอ่ะ เอาละต้นอะไรนะอ่านไม่ทัน โอเคต่อไปก็หาสีฟ้านะฟ้าอยู่ไหน กดแมปดูแม่งเลยนะ แล้วก็หาหมูป่าด้วยหมูป่าอยู่นี่ go กำใครรักสตรีมอะ หมูป่า หนึ่งนัด สองนัดสามนัดกูยิงโดนไหมเนี่ยเอาชิบหายสี่นัดกูยิงไม่โดนแน่เลยว่ะหกนัดหกนัดโอ้โหไม่กลางนี้เนี่ยอย่าใจเย็น
Yes. All right.
โอ้
I've got you.
นี่มันหนึ่งนัดหนึ่งแม็กนี่ว่าอย่างนี้
Ew.
มันสเต็ปในตำนานนะหนึ่งนัดหนึ่งแม็กนี่ฮะสีเขียวเอ้ยสีฟ้าคือสาหร่ายทะเล สาหร่ายทะเลที่ เท่าแก่น้อยชอบเอาไปใช้นะก็ประมาณนั้นนะ ในนี้เขาอยากกินสาหร่ายทะเลเขาเลยจ้างเรามาเอานะหมูป่าอยู่ไหน เจอแล้ว หมูป่า โอ้เป็นดงเลย เอานะเต็มหนึ่งสอง วิ ยิงยากจังวะ อีสามนัดนะหมูป่า นี่ ใจเย็นนะพี่โอ๊ตผมแคสอยู่ไอ้เหี้ย
Disgusting.
โอเคจบเพลงนี้ก็จบคลิปดีกว่านะเพราะว่ามันเริ่มจะยาวนะผมก็ขี้เกียจ render นะ เอ้าเดี๋ยวหมูแม่งไกลว่ะรถ อู้กระสุนเหลือ7 นัดเองอะเงินก็ไม่ค่อยมี เดี๋ยวนะเราต้องหาคนตามบ้านนะก็จะมีของให้เรา ใช่ปะนี่ dog meat อาหารหมานะ รถอยู่ไหนอยู่นี่ รถที่เราขับมานี่ว่า ไปเลย รถ ปุ๊บไปเอ้ย fast travel ได้ ลืม fast travel เลยฮะ อามานากิ town ไปดิ fast travel ไงอะเอากำกูทำไม่เป็น fast select fast travel icon นะฮะแล้วก็ fast travel จะพยายาม เดี๋ยวซูมเข้าก่อน นะ double click นะ โอเคแล้วก็กลับมาที่อามานากิ town นะ เราส่ง quest เสร็จก็จะขอจบคลิปนี้เพียงแต่เท่านี้นะอันนี้ก็เป็นตู้ขายของนะไหนๆเราก็มาตู้ขายของแล้วมาตู้ขายของทีนึงก็จบคลิปทีนึงดีกว่านะก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะ เอ้ยไปส่ง quest ก่อน อยู่ไหน ลุงเอาชิบหายละลุงหาย อ้าว โอ้อยู่นู่น อยู่ไหนวะ เอาอยู่นี่นิดเดียวนะ โอเคเรา part หน้าเราก็จะมาส่ง quest แล้วก็เล่นต่อกันนะ part นี้ก็ขอจบแค่นี้ สวัสดีครับ